พลายคำน้อยมาอวดความน่ารักจากมุมมองของนักท่องเที่ยวที่เป็นสมาชิกของกลุ่มเซฟคนเซฟช้าง ได้แวะไปเที่ยวและถ่ายคลิปมาฝากให้สมาชิกทุกท่านได้ชม หนุ่มน้อยเลยอวดความสามารถความน่ารักเต็มที่ สมเป็นตัวตึงของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจริงๆค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะไปเยี่ยมชมความน่ารักของพลายคำน้อย สามารถไปเยี่ยมชมน้องได้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย จังหวัดเพชรบุรีได้เลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากพี่เย็นจันทร์และกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
ลุงถอยหลังมาก่อน
อ๋อยัง
อ่าต้องขอก่อน
ถอยไปก่อน
ต้องรอเวลาก่อนยังไม่ได้
ถอยไปก่อนฟังลุงไหม
เรียกลุง
ลุงพูดนะฟังรู้เรื่องไหม
อืมรู้เรื่องนะเนี่ยนี่
รู้
อ่าน่ะอ่าน่ะอ่าน่ะ
แล้วมันจะดื้อทำไม
นี
ไม่ดื้
่
อ ขอบคุณครับอยากเอากล้วยมาให้อ่ะขอบคุณครับก่อนอยาก นิ่งเลย
เอ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวก็เดี๋ยวรู้ให้ถอยร่างก้อนฟังรู้เรื่องไหม
<laughs>
อีก นี่ ไหนว่าจะไม่ดื้ออ่ะ ไหนว่าจะไม่ดื้ออ่ะ
ต้องโยกตลอดเลย กินได้ไหมเอาได้ไหม เอาได้เลยไหม ชุบ
เอาถอยล่างไป ถอยล่างไปก่อนฟังลุง ถอยไปก่อน
อันนั้นก็ของช้างเหรอ
ใช่
ขนม
ใช่เวลาเราป้อนก็เราเอา
อืม
มาทอด ตรงนี้ให้เขากิน ก่อนนะครับ นิ่ง ฟังด้วยฟังด้วย คือนะรู้ไหม รู้ไหมลุงข้ามนี่ รู้เปล่า รู้ ดื้อโดนตีนะรู้ป่ะครับ รู้ไหมโดนตีนะ เออรู้แล้วรู้แล้วดื้อ ขอบคุณครับขอบก่อน
เออ
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บ จุ๊บดังๆสามคน น่าเก๊กรออย่าง ตามองกล้องไว้อย่ากระพริบตาอย่าแลบลิ้นลูกไม่สวยนะ หนึ่งสองสามเดียวอย่าทำข้อเอียงหนึ่งสองสามเอารอมาก เอาไปกินได้ไป
นี่มีให้กิน
มัน ให้อยู่ให้ใครกินเอ้ยโดดลงมาล่างนะ เก็บมา ทำไม่รู้ด้วย
อืออื
ว้าว
อ
ขี้อ้อนจังเลย
อ้าว โยนเลย เดินทะเลนะเดินเดินทะเล
เอาค่ะ มุก
ถ้าไม่โยนก็เอาถ้วย
อืม
ติดถ้วยแต่นี้
มาตรงนี้
ตามมาเดินตามมา นี่มอบสวยลงก่อนมอบสวยลงดีๆมอบดีๆมอบลง มอบดีๆมอบสวยลงไปนี่มันก็เห็นไหมเอ๊ะ เอ๊ะจับมือมานี่มา เอานิ่งดีๆนิ่งมาเนี่ยเอา เอายืนข้างบนเดี๋ยวลูกเอาวันนี้ดูตะกร้า รับดีด้วยจับได้ ถ้ามีคนเยอะเดี๋ยวเขาน่าจะเอายาเอายาจะเข้ามาให้ได้ ถ้าไม่มีคนอะไร
ไม่พักเลยอ่ะ
ทำให้ดีดิหนูอะ เห็นไหมนะ นิ่งไว้เม่งดีๆเม่งลงมาถ้าไม่เม่งลงมาให้กิน
เมคเมค
เม่งดีๆไม่เอาถ้าไม่เม่งไม่ให้กิน ถ้าไม่เม่งลุงไม่ให้กิน เม่งลงไปหมอบสวยลงไปเร็ว หมอบลงไปก่อนนะไม่หมอบลงมาให้กินเออแต่ว่ามันจะไม่ดื้ออะเม่งลงมา นิ่งนิ่งไป
กราฟนักท่องเที่ยว
นิ่งก่อนนิ่งก่อนเดี๋ยวก่อน
คนมาเยี่ยม
นิ่งเอา นี่เอา ไม่เอาอะไรวะเนี่ย
อืม
เอานี่นี่ ใครแย่งลุงวะ ใครแย่งลุง แย่งอร่อยเปล่าบอกลุงคนอร่อยเปล่า อร่อย
อ่าน่ะ
ชอบไหม ชอบด้วย
เอาจอยไปให้แล้วเอาไปให้ให้ลง
เออ
เอา
ให้
นิ่งดีไม่เอา
เอาเข้าไปได้ไหม
ฮะ
เอาเข้าไปได้ไหม
เดี๋ยวให้คนนู้นมองกัน
ไป
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูถ่ายรูป ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เอาหมอบลงหมอบลง
เออ
มันเหมือนกับเขาโดนจับมาตั้งเล็ก เขาอาจจะโดนทำร้ายมาก่อน
อื
เพราะเขาโดนจับมาตั้งจากป่าเล็ก
ม
แล้วเอามาอยู่กับช้างบ้านซึ่งไม่ใช่แม่ของเขา
อืม อืม
เขาก็เลยเกลียดคน
โอ้
คนเขาจำจำ
ใช่แต่คนอื่นอย่ามานอนที่ตัวเขาลงมาทุกอย่างมันก็ไม่เอา
ค่ะ
เอาไม่เป็นไร เอาเวลาให้เดี๋ยวแป๊บนึงเวลาเราให้อาหาร เวลาเราให้อาหารถ้าเราไม่มั่นใจแต่คุณต้องยื่น ใช่ไหม ปลอดภัยครับ คราวที่ว่าคุณเห็นไหม ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกฝ่ามือก็ไปกระตุก
อืม
เรียบร้อย
โอ้โห
ใช่ถ้างั้นเวลาให้ก็ต้องให้ก่อนเลย
โอ้โหมาก หมดแล้ว
โดดได้
หมดแล้ว
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ แม่ขอบคุณครับก็ยังขอบคุณครับยังเออเขาไม่ให้กินถ้าไม่ขอบคุณครับเขาไม่ เออไม่ให้กินหรอ ไม่ให้กินไม่ขอบคุณครับ อยากให้ไปกับลุงยังให้ไปกับลุงยังให้ไปยัง เออทำไงล่ะรักลุงปะ
โอ้โห
อืม
โอ้โห
อมนี่เอามาลูกอมอ่ะ เอามาลูกอมเนี่ยถ้าไม่เอาลุงไม่ให้นะเอาไหมนี่ ลูกอมเนี่ยเอาไหม เดี๋ยวก่อนถอยล่างมึง ถอยล่างก่อนถอยล่างก่อนถอยไปก่อนถอย ใส่จุ๊บยกสูงไปยกสูงยกสูงก่อนยกข้างหน้าขวาดีเอาข้างซ้ายยกข้างซ้ายด้วยซ้ายยกสูง ยกสูงหน่อยเออมาเดินมา เอา ซ้าย เอาขวาขวา ยกสูงนี่ยกสูงนี่สูงเอาซ้ายดี เนี่ยซ้ายยกสูงไว้ มาจากซ้ายขวาแล้วเอาขวา ขวาเออไปงูเนี่ยหนูไปงูไว้ไปงูไว้เก่งป่ะลูกเก่งป่ะเก่งป่ะ ไป ไม่เอาไม่เอา
กินลูกอมแล้วเคี้ยวอย่างเงี้ยอมอมได้อะค่ะ
ได
เขาชอบ้กินของน้ำผึ้ง
ดูไฮดรอลิกลงมาแล้วสายไฮดรอลิก
อ๋อ
<laughs> สายไฮดรอลิก
ไปดอน อ๋อ ปวดฉี่เหรอ
อะไร
อันนี้อะไรนะ เอา
เอาอีกเอาอีก
ว่า
เอาอีก
ว่า ว่า
<laughs>
ทางผีบ้า
รู้เรื่องด้วยนะ
ทางผีบ้าผีบ้า ผีบ้า
เอา เออ
อะไรอะไร
ไม่เตะลุงเตะไม่ได้บาปเตะลุงมันบาป เตะไม่ได้บาป
ริมฝั่งวัง
เตะบาปนะ
ฟังเบาฟังเบา
บาปเตะไม่ได้
ดูดน้ำหาน้ำก่อนหาน้ำก่อน
มันบาปนะห้ามเตะ
หนึ่งคืนนั้นพบกันน้องเอ๋ยสอง
บาปนั่น
อะไร
เตะมันบาปนะบาปนะ
มณีม
อืม
เนี่ย
เป่าหัวใจผู้ค
เอาเนี่ยกูก็เอา
น
อย่าตูดอย่าตูดอย่าตูด
ใจ
<laughs>
นี่นั่งเลยนี่ใหญ่ไม่ได้ว้าย
แล้วว้าจะวอนอ้อนน้ำคาม เดินฝนลอยชายต่ำสายยังเวียนยาม
เจ้าหนู เจ้าหนู
ที่เคย
ทุกวั
เคยเลี้ยงมาเคยยึดมาหกตัว
น
ค่ะ
แล้ว
ทำน้อยก็จะฉลาดกับเพื่อน
จะ
สอนง่าย
อืม ค่ะ
ตอนมาตอนยึดมานี่เขาไม่เป็นไรเลยนะนั่นเตะ
นี่
ใคร
อีกแล้วนะ
แน่
ไปเที่ยวกัน
ว้า
ท่านในเมือง
มาบอกเขาแตก เอาแตกแล้ว ไม่ยุ่ง ลุงไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่น ฟังลุงไหม ไอ้หนู จะเตะลุงไหม ไม่เอา เดี๋ยวลุงตีนะ ยัง เดี๋ยวลุงตี
<laughs>
อย่า อย่าเตะไอ้หนู เฮ้ย ลุงจะเก็บพี่ มันเตะลุงได้ไงบาปไม่ไอ้หนู ทีเนี้ย มันเตะไม่ได้บัดบาป เดี๋ยวลุงไม่เอากล้วยกินนะ เออมันบาปไอ้หนู ว้า บาปบอกแตกเนี่ยไอ้หนู อย่า อย่าเห็นไหมเนี่ยลุงซื้ออะไรเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมนี่ลุงซื้ออะไรนี่ อย่า เนี่ย
แหน่แหน่ นี่คืออย่างนี้คือ
เอ้ยก็ถึงแล้วไอ้หนู
<laughs>
เพราะถ้าอาการร้อนเนี่ยอาบน้ำวันละห้าเวลา
อืมค่ะ
แล้วก็สปริงเกอร์อีกชั่วโมง
อืม
อืม เยอะ
คนบางคนเที่ยวบางคนถามว่าทำไมช้างไม่เกือบผิวหูเพราะว่าเราไม่ปล่อยให้แม่เขาร้อนไง
ค่ะ
เออ
เราจะอาบน้ำทุก วันละสี่ห้ารอบแล้วก็สปริงเกอร์ก็ดี
อื ม
แต่ว่าจับไปอะตัวเขายังเปียกอยู่เลยเขาเพิ่งติดสิ่งเดิมเลย
ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีความมีความ
เอาเนี่ย เนี่ย ทำได้ลุงต้อนบ๊ายบายทำไงทำไม่ไม่ใช่ลุงต้อนบ๊ายบายทำไงไม่ให้ เอามาลุงต้อนยังไงบ๊ายบาย
อ่าได้ถั่ว
ได้ถั่วงอกได้ถั่วงอก
เอามองสวยมองสวยลงไปก่อน ถ้าไม่มองไม่ ไม่ไม่ ลุงให้อีกนิดแค่ไปกินหมดเลยถ้าไม่มองลุงไม่ให้ แล้วก็ตีเขาไม่มีประโยชน์นะเขาไม่กลัวกับว่าไม่ให้
อืม
ไม่เอาถ้าไม่มองไม่ เออ ยกมือสูงขึ้น นี่ลุงต้อนบ๊ายบายทำดีๆอย่า ตะเกียงไว้มาลุงต้อนบ๊ายบายทำดีๆมานี่ก่อนเอามือนี่มามานี่ยกสูงดิยกสูงดิดิทำดีๆนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมบ๊ายบายเห็นไหมนี่บ๊ายบายนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยทำดีๆทำดีๆดิบ๊ายบายดีๆดิ มาเนี่ยก็เป็นอะไรวะ ก็เป็นอย่างนี้บ๊ายบายดีๆก่อน นี่บ๊ายบายทำดีๆก่อน นี่จำด้วยเอาต้องตามลุงพุทธังมัจจีดังๆทำเอาทำให้ดีก่อนทำมังมัดใจทำดีๆสังฆังจำไว้ อย่าได้ลืมหลง หรือเอามาทำดีๆมองให้ ทำดีๆดิ เดี๋ยวลุงก็ให้กิน ทำดีๆ ไหนว่าการทำมั่งยังไม่ได้ลุงจะทำเลย นี่ดีๆเดี๋ยวละ ไปมึงว่าไอ้หนูไปมึงว่า ไปมึงว่ามันจะเป็นคนอย่างเดียวเลย เนี่ยนะ อืม เอามาจะกินตัวถอยล่างไปก่อน ถอยไปก่อน ถอยไปก่อนถอยไปนิ่งไว้ ไป ทำดีๆ
เอ
ทำดีๆ
อใส่หมวกเป็นด้วยเออ
รักลุงปะ ตามแล้วเขาจะเลย มองหาของจริงเลย ก็ยังพูดถึงว่า ถ้าอยู่สักปีนะ ถ้าเลิกหัวนะคนเดียว ถ้าเราคนเดียวมัน ลุงคุยนิดเดียวเราก็
ชอบยัง
อย่าพลาดลุงนะ
ใช่ไหมนะ
เฮ้ย
หัวอก
เฮ้ย
ร้าวไม่เอานะ
ไม่เอา
คิดแล้วน้อยใจ
เฮ้ย
รักพี่ชอบทำ เจ้าจาก
ไม่เรื่องนะ
ไป อันเป็นนางฟ้า ที่เพียง สว่าง ที่มันคนจนคิด คนใจ